สวัสดีค่ะ
วันหนึ่งเราติดงานละ
สวัสดีค่ะอันนี้เราเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
สุพรรณค่ะ
ตรวจโรคไม่ผ่านก็มีนะคะ
สุพรรณใช่ไหม
ค่ะ
บางโรคที่เราไม่รู้ตัว
รู้จักกับพี่อิ๋วได้ยังไงคะ
บางคนก็มีนะ
มาตามมาจากในเฟซอะค่ะ
HIV ซิฟิลิสอย่างเงี้ยมีนะ
ตามมาจากในเฟซใช่ไหมตอนนี้ได้งานแล้วรู้ไหมว่าได้งานอะไร
บางทีเป็นปอด ปอดเป็นนิ่วเป็นหิน
เป็นลงทอค่ะ
เป็นลงทออยู่เขตอะไร
ถ้าเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่
กวนอิมเขาหยวน
เถาหยวนกวนอิมนะก็คือลงทอผ้าพอจะมีพื้นฐานในการทำทอผ้าไหม
ก็เดี๋ยวไป ขอส่งเลย แต่พี่ไม่แน่ใจว่าวันนี้เขา
เคย
อ๋อเคยทำอยู่มันต้องเดินทั้งวันนะ
จะไป สองคันคือไปตรวจโรคอย่างเดียวคันหนึ่ง
ค่ะ
ไหวใช่ไหม
หรือว่า
ไหว
พาไปทำพาสปอร์ตแล้วพาไปตรวจโรค
อ๋อก็คือแล้วดีใจไหม ที่ได้งานจะ
<laughs> ก็ดีใจค่ะยื่นไวแล้วก็ได้เลย
สมัคร เออได้เลยสมัครกับพี่อิ๋วยังไง
ถ้าไปทำแล้วก็ไม่ต้อง
ส่งในออนไลน์อะค่ะในไลน์ส่งประวัติไปในไลน์
ส่งใน สมัคร ส่งสมัครออนไลน์เคยมาเจอบริษัทพี่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยอันนี้คือครั้งแรกใช่ไหมขับรถมาเองจากสุพรรณเลยเหรอ
ครั้งแรก ใช่ ค่ะ
อ๋อไปอยู่เถาหยวนกวนอิม
ค่ะ
เคยไปเถาหยวนกวนอิมไหม
เคยจะไปเที่ยวอะค่ะ
ไปเที่ยวเห็น
ไปเที่ยว เห็นค่ะ
อยู่ใช่ไหมอ๋อแล้วเคยไปเที่ยวแถวจงลี่ไหม
ไม่ระบุเหตุใช่ไหม
ไม่เคยมีแค่ไทเปกับเขาหยวนสองที่
อ๋อไทเปไปเที่ยวตรงไหน
ตามตึก101ที่เขาไปเที่ยวนะ
อ๋อไปมาหมดแล้ว
ไปอาทิตย์หนึ่งไป
อ๋อไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมขอตอนเดินทางไปยังไงอ่ะ
พี่สันติสุขไม่ติดเนาะไปเอาเอกสาร
ไปวีซ่านักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ
ไปคน
ซื้อทัวร์
แป๊บนึง
เดียวเลยเหรอ
ไป
อีกรอบนึงพี่
นั่ง
ไปกับครอบครัว
อีกรอบนึง
อ๋อไปกับครอบครัว
ไปเที่ยว
ใจนึง
อ๋อก็คือเลยชอบไต้หวันแล้วก็อยากจะไปอยู่ไต้หวัน
ไอ้โรงงานอะไรจักรยานใช่ ถ้าติดก็ต้องตรวจโรคเพิ่มนะ
เนาะก็เดี๋ยววันนี้ทำเอกสารนะคะแล้วก็ตรวจโรคทำพาสแล้วก็รอพี่อิ๋วนัดวีซ่านะ
ติดด้วยร่วมมือโรงงานนะ ตรวจโรคเพิ่ม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ตรวจโรค